สวัสดีครับทุกคนแฟรงค์จอมมารนะครับ วันนี้มาเล่นการ์ดนะครับ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้บ้านผมเองคือปกติอยู่บ้านไม่ค่อยได้เล่นการ์ดทุกคนอันนี้มีเด็กมีน้องที่รู้จักกันเนี่ยชื่อว่าน้องเฟิร์สเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการก็เลยแบบว่ามันใกล้บ้านเราก็มาเล่นการ์ดกับน้องเขาหน่อยละกันนะครับผม ตอนนี้รอน้องเขาอยู่นะตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนแล้วไอ้แบบคนโรคจิตมารอแบบเด็กเลิกเรียนอ่ะ มาเดี๋ยวรอน้องเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะรถติดมากตอนเนี้ย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่โรงเรียน อัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเฟิร์สนะครับ คือจะบอกโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยเขามีชมรมแวนการ์ดทุกคนโอ้โห ซึ่งสมัยเรียนผมไม่ค่อยมีทุกคนผมเล่นแต่เวลาพักเที่ยงเลยนะครับนั่นก็คือน้องเฟิร์สเนี่ยเขาเป็นประธานชมรมของ ชมรมแวนการ์ดโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับที่เขาไปแข่งที่อิมพีเรียลสำโรงเลยทุกคนนี่ไงอย่างนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับผม
พี่สัมภาษณ์เหรอวะน้องเฟิร์สเล่นแวนการ์ดมากี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่มันมาเลยครับ
ตั้งแต่
อาทิตย์นี้มาเลย
CD01เหรอ
ใช่ครับผม
ที่แผ่นมันมีการ์ดแถมในแผ่นซีดีโอ้ย
ใช่ครับผม
มันก็ประมาณป.3 เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้ยนะฮะ แล้วนี่คือเราเป็นประธานชมรมใช่ไหมเราตั้งชมรมตั้งแต่มอะไร
ใช่ครับผม คือเหมือน มีทุกรุ่นนะครับรวมผมด้วยเป็นผมเป็นรุ่นที่7เอ้ยรุ่นที่6ครับผม
คือมันมีมาตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โหเจ๋งว่ะแม่งโรงเรียนนี้แม่งดีว่ะ <laughs> โคตรอยากมาเรียนเลยเฮ้ยนี่เสื้อดีเคทปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมพี่
ใช่ครับผมเสื้อดีเคทครับ
เพิ่งสังเกตว่าเป็นเสื้อดีเคทโอเคทุกคนซึ่งวันนี้ผมมาเล่นกับน้องซึ่งผมก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมบ้านอยู่แถวนี้แล้วพี่ผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาบ้านเขาเรียนอยู่ที่นี่เขาบอกว่าบ้านอยู่ไหนนะ
อยู่บางจากครับผม
อยู่บางจาก แต่ผมมาอยู่นี่ อะไรอยู่แค่นี้เองทวี ทองนี่เองผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเรียนนี่ผมว่าน้องเรียนเนี่ยอ๋ออยู่โรงเรียนอัสสัมชัญโอเคใกล้เลยพี่มาหาได้ผมก็เลยมาเล่นการ์ดกับน้องซึ่ง ผมกลับจากมหาลัยผมไม่ได้เล่นทุกคนผมเลยมาต้องหาก่อนนะครับวันนี้ก็มาเล่นกับน้องเฟิร์สนะครับ โอเค มาเล่นกันสักตาแล้วกันพี่จะเอา
โอเคครับผม
เล่นอะไรดีวะ พี่เล่นอาคางเงโร่แล้วกันพี่ไม่รู้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะทุกคน
โอเคครับผม
นี่น้องเฟิร์สนะครับผม ทุกคนมาเราจะมาเล่นกับประธานชมรมโรงเรียนอัสสัมชัญทุกคน ซึ่งปกติผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยรู้จักกันน่าจะนานแล้วยัง 2-3 ปีแล้วยังน่าจะถึงแล้วแหละ
ใช่ครับ
ก็แต่จะเจอกันในแค่ออนไลน์เท่านั้นเพิ่งเจอกันตัวจริงกันครั้งแรกตื่นเต้นนิดหน่อย มากผมตื่นเต้นมากผมแข็ง <laughs> โอเค โจกันแล้วกัน
โอเค
โอ้โหเปลี่ยน3แล้วนะครับ
โอ้โห
ดีไหมดีวะ
โอเคดีเนี่ย ไม่เปลี่ยนแล้วกันครับเดี๋ยวแย่กว่าเดิม
เฮ้ย work อยู่นะ ไม่พี่ work อยู่นะ โอเค ครับโอเคแล้วแวนการ์ดครับ ดิสาร์เนอร์อันเดอร์
และเป็นกลางนะผม
โอเค เรายังไม่ฉุบเลยนะ โอเคเชิญครับ
โอเคครับผมเข้า turn draw ride ผมเป็นเคผมตัวหนึ่ง ผ่าน turn เลยครับ
โอเคฮีโร่ ride เป็น เซซาเบลดาโกนิว ตัวกัดใบหนึ่ง คอแอมูให้แอมโมบูทแล้วโจมตีด้วยซาเบลดาโกนิวครับ 19,000ตีฮิตจั่วการ์ดนะครับโอเคใช้เช็ค
ไม่ป้องกันนะผม ครับผม
มีอะไร
damage trigger check ผมไม่มี trigger
ตีฮิตจั่วการ์ดหนึ่งใบผ่านครับ
เข้า turn ผม draw ride ผมเป็นอากาเนะ counter blast หนึ่งครับผมซุปเปอร์คอตอนกลาง โอเค ลงมาผมชาร์จหนึ่งติด trigger พามาขึ้น5,000นะผม
โอ้ย
พอเป็นเบดีเวียลงมา พอเป็น
ไม่กดเทครีเวียนะ
อ๋อไม่ครับผม
โอเค
กาลาตินลงมา
โอ้โห
10,000โจมตีสายบรรกาศเลยครับ
ดูนะดูละดูนะปึ๊บ <laughs> ไม่มีอะไรโอเค
10,000โจมตีสายบรรกาศนะผม
ไม่ต้องการละ ป้องกันด้วยนิวเฟรมเหมือนกัน
26,000โจมตีสายบรรกาศนะผม
เชิญครับเชิญเลยครับ
first check ครับผม trigger ฟื้นหนึ่งครับผมพลังไว้
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยใช่ไหมใช่ครับดอทิกเกอร์เอาบ้างเอาบ้างตัวรัดไปหนึ่ง
ผ่านครับผม
อ่ะเนาะ
ผ่านครับ
แฟนันโด ครับนะคิดก่อน ไม่เป็นเบอร์เซิร์ชดราก้อนแล้วกัน
โอ้โห
โอ้ยพี่มีอะไรเล่นมาเหอะเอาบ้างตัวบันหนึ่ง รีทายแกลาทินแล้วกันแรงดิ แล้วก็ได้โจทย์หนึ่งใบ skill ของแอมโมเมื่อมีการเกิดการ retire เอามันลง drop zone ใน dam ตัวกัดใบหนึ่ง อุ้ยการล่วงการล่วง โอ้ยหน้ากาเลย ไม่อยากทำอะไรเช่นตัวไงทำเลยพอ
หืม
แล้วก็ขอทับ กิลของเบิร์นเอาคาตบัตหนึ่งที่เอาสองหรือสูงกว่าไปใต้กองการ์ดนะครับที่ไทยเลกาคู่แข่งหนึ่งใบที่ไทยเบนิเวีย
โอ้โหไปแล้ว
นี่ต้องซื้อท้ายหน่อย เอาเบอร์เซอร์ตี้ครับหมื่นเดียว
ไม่ป้องกันนะผม
ไป trigger check ครับ ไม่มีอะไร
damage trigger check ผมไม่มี trigger
โอ้ยบัตเบ็ดความสองซะด้วยโจมตีได้เบิร์นเอาครับหมื่นเดียว
ไม่ป้องกันนะผม damage trigger check ผมไม่มี trigger ครับ
ผ่านแล้วครับ
stand นะผม and draw ride ผมนายเหนือหัวแห่งเราอัศวินราชาแห่งอัศวินอันเสร็จแล้วผมฟอส
โอเค
ให้เป็นใบขวาครับผม
นี่คลิปลายเซ็นท่านเลคุณนจูนะเนี่ย
counter blast หนึ่งครับผมซุปเปอร์คอผมบาสเตอร์เบดจากกองการ์ดลงช่องเดียวมา
ผมอยากได้เหมือนกันทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมไส้แห้ง
บัสเตอร์เบดลงมาพลังขึ้น5,000นะผม
จริงๆผมได้ใช้แห่ทุกคนตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อ VCP05 ของร้านการ์ตูนวิพงศ์ครับนี่เอ้ย tie-in เฉยเลยเฮ้ยทำไมมัน tie-in ได้วะโอเค
พลัง vanguard พลังขึ้น10,000นะผมมีบัสเตอร์เบดในสนามแล้วก็คอลมาผมอากาเนะกดเทคครับผม counter blast หนึ่งคุณเรือคอปอนเกาครับผม
อืม อืม อืม
โอเคผมลงมาชาร์จหนึ่ง
อืม
ไม่ติด trigger ครับผม
อืมโอ้ยหลบทิก
vanguard โจมตีเลยครับ31,000
ไม่กล้าครับเชิญครับ
first check ก็ผม draw trigger ผมจั่วหนึ่ง
โอ้โห
พลังให้เป็น พลังให้เป็นบาสเตอร์เบดครับผม
25,000มีปะวะ
second check
โอ้โห
ชี้ครับผม ชี้ van พลังให้เป็น อากาเนะครับผม
โอ้โหให้ไม่ใช่ครับใบแรก ใบที่สอง
25,000โจมตีสาย vanguard นะผม
ป้องกันด้วยทากับ อันนี้25,000เท่ากันคอย5,000หรือเปล่า
โอ้ ใช่ครับ
ป้องกันด้วย เลดเจมคาร์บเคิล
ในมือเหลือกี่ใบครับ
โอ้มือแห้งมากเลยนะ1 2 3 4 5 6ครับ
โจมตีใส่ vanguard เลยครับ2131 41,000โจมตีใส่ vanguard ครับ
ไม่กะแล้วครับเชิญยังไม่เช็ค
เฮีย
<laughs> โอ้โห
ผ่านเดินก็
เริ่มหลังมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเนี่ยโอเคแอนอันโดร จงเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดใหม่ด้วยเพลิงแห่งวันสิ้นโลกไลท์ดากอนิกโอเวอร์ลอดที่ไม่ได้กิฟต์ฟอร์สวัน
ว่าแล้ว อืม
ใส่แหวนการแล้วกัน นี่โทษบ้างอยากพูดเฮ้ คอเป็นดากอนฟูลอาร์เมอร์บัสเตอร์ครับสกิลทำงานครับโซบะสองโอ้ย
เปิดเจ็ด
ตีท้ายอ่ะกันนี้แล้วกันนะ ดูการ์ด7ใบ 1 2 3 4 5 6 7หยิบการ์ดที่มีคำว่า OVL 1ใบขึ้นมือ โอเวอร์ลอดนะผมย่อแล้วกัน
ครับผม
มันยาวไป โซแห้งเลย <laughs> ต้องเรียกการหมดน้ำด้วยโอ้โห skill ของเบิร์นเอาแล้วกันครับเข้าบัตหนึ่ง เอาการ์ดเกรดสองหนึ่งใบไปใต้กองการ์ดนะครับเอาเบิร์ดเซิร์ฟ เอาไม่เอาเบิร์ดเบดดีกว่า ไม่ใช่ไม่ โอ้โหเอาปอนเกาตรงหลังฟอนแล้วกัน
โอเคครับผม
เก็บมือไว้ save ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายชิบ โอเค attack ครับ อันนี้ไม่ได้กด soul blast เป็น23,000เหมือนเดิมเบิร์นเอาโจมตีใส่บาร์เตอร์เบดครับผม
ไม่ป้องกันนะผม
โอเวอร์ลอดโจมตี vanguard ครับ23,000
ในมือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6
ไม่ป้องกันนะผม
เฮ้ยตีที่ตุกนะโอเค
ครับผม
วินไดฟ์ ไม่ออกเลยเช็คกันเช็คโอ้โห
โอ้โห damage trigger check ผม draw trigger ตัวหนึ่งครับผมพลังให้ vanguard
เป็นมัน23เท่า ลุกมาเรียก็ตีไม่เข้า มือบาเลย ใช้มือเท่าไหร่ครับ
3 4 5 6 7 8ครับผม
8ใบ แดม3เราจะมีอะไรทิ้งได้บ้างเนี่ย ไม่ใช่สกิลโอเวอร์โหลดครับนี่โอ้โหเขาเสี่ยงเลย ทิ้งโอเวอร์โหลดกับ เบอร์เซิร์กจากก่อน แปลงขึ้นมา23,000ไม่ทิ้งครับ
อืม สักครู่นะครับในมือกี่ใบครับ
ในมือ6ใบครับ
เท่าไหร่ครับ
6ใบ
6 ใบเข้าเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เช็คครับผมไม่มี trigger ครับ
ไปละ
stand นะผม
ไอความได้กระจายหายไปไหนวะ
and draw
โอเค
โอเค เเราทำไม่ได้มันก็ counter blast หนึ่งครับผมซุปคอบาสเตอร์เบดออกมา
โอเคไม่ไร โห5แดมด้วยเรา
โอเคลงตรง นี้แล้วกัน
ไปไงต่อไปฉัน
โอเค Blaster Blade พลังขึ้น 5,000นะผม vanguard พลังขึ้น 10,000
พลังหนักๆเจอตอน5แดมด้วยเอ้า
โอเคก็ผม counter blast หนึ่ง soul หนึ่งก็ผม ยิงเลยครับ
โอ้ของดีให้ด้วยอ่ะ
ขอลงมา เป็น Blaster Blade แล้วกันนะผม
20,000 25,000โอเค
โอเค มันกัดจนตีเลยครับ 31,000
มันก็ กิน ไวเวิร์ดการ์ดบารี่ไปแล้วนะครับทิ้ง
First check ก็ผมไม่มี
เบอร์
trigger second check ก็ผม
โอ้โห
ไม่มี trigger โอ้โห
โอ้โห 3 บอร์ด
15,000 vanguard นะผม
intercept ด้วย ฟัวเมอร์บัตเตอร์ครับ
โอ้ฮาเล่20,000โจมตีใส่ vanguard นะผม
ป้องกันด้วยแอมมูครับต้องลืมเอา PG ออก
ในมือเหลือกี่ใบครับ
เหลือ4ใบครับ
โอเคผมผ่าน turn
โอ้โหพูดเหมือนผมจำได้นะพี่อะไรเงี้ย แฟนแอนโดครับ จงลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยเปลวเพลิงหัวสิ้นโลกไลท์ดอกนิโอลอดเดอะเกรทลิงกิฟคอต คราวนี้เมื่อไลท์เมื่อลงมา
The Great
ซูเปอร์เรียคอดอกนิกนีโอเฟมจากดอกโซนไม่เกิน1ใบของช่องเรียกาศตะขาบ Damage 4กันในมือครับ
3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม
โอ้โหขอเลย ขอดากนิกเบิร์นเอาครับไปเลยพี่สวัสดหนึ่ง เก็บการ์ดเกรด2ใน drop zone ไม่เกิน1ใบไปใต้กอง เลือก retire กับเพื่อนกันมา retire มันจะเบสที่อยู่ช่อง front แล้วกันครับ
โอเคครับผม
โอเค โว้แม่จ๋า <laughs> พอแอมโมแล้วกัน โอ้ โคตรเสี่ยงเลยแต่ทิกยังทิกออกไม่กี่ใบขออนุญาตนะครับ
ครับผม
1ใบ เกือบแล้ว โอเค
อือหือ
ให้สักเฟสเลยครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเฟรมตีครับ20,000
20,000อืม โอ้โห
โอ้โห10 ใบ
เอาไงดี
พี่ใครคนโอ้โหกันแน่พีจีก็มี
ไม่อยากให้เลยอะ damage trigger check ครับผมนี่เข้าครับผมให้กับไมกา
โอ้ยสบายละ โอเคมันกาตีมาตีถ้าเนลเฟรมแจก5,000เป็น28,000ครับ
โอเค ให้เป็น Perfect Guard ครับผมถึงเป็น Escapade the Buster ครับผม
วินได้ครับ ใบแรกเฮ้ยจริงเหรอไม่ใช่เช็ค
โอ้โห
โอ้โห ท้อใจ ไปเกี่ยวของ The Great คาบัตหนึ่งครับทิ้งการ์ดในมือ2ใบ แตน The Great กับ New Frame
ราคาเยอะมาก
เบิร์นเอาครับโจมตีใส่ บัตเตอร์เบดที่เป็นเลกา
ไม่ป้องกันครับผม
The Great ตีแจกได้5,000จาก New Frame ไป28,000อีกที
28,000อีกทีหนึ่ง28,000
ค่าเดินความโอ้โห
43,000ครับผมมิดเลย
อ๋อใช่ใช่ใจเช็คฮิว
อุ้ย
ตรงนี้ดิ <laughs> เริ่มมาได้แล้วตอนนี้เราไม่ได้ตั้งแต่แรกเรา <laughs> พลังตะขาบ ตีแล้วครับ
เท่าไหร่ครับผม
31,000 30,000 41,000ครับ
41,000ให้เป็น 43,000ครับผม
ใช่ครับ ผ่านแล้ว
ในมือกี่ใบครับ
ในมือ3ใบครับ
โห stand and draw ผม ride ผม โมนัสแซงโทยันเทสผม force ให้เป็นใบซ้ายผม
โอเค
counter blast หนึ่ง soul หนึ่งครับผม เก็บ Blaster Blade จาก drop zone กลับขึ้นมือ มันกาบวก15,000บวกหนึ่งคีย์ครับผม call ลงมา Blaster Blade
มันได้เบสบวกอีก10,000ด้วย
ใช่ครับผม call ครับผมเบดีเวีย
ไปไงแล้วฉัน
มันกาโจมตีเลยครับ
โอ้โห2คีย์ซะด้วย36,000
ครับผม
มีบาสใช้ซะด้วยเราเอาไงดีเนี่ย ปล่อยไปก็ตายโอ้ <laughs> โอเคครับนะ อันนี้33,000ยังเข้าอยู่เลย
อือหือ
48,000สองได้เนาะ
18,000 โอเคครับผม
ใช่ครับ
first check ครับผม ไม่มี trigger อือหือ second check เฮ้ยไม่มี trigger โอ้โหเอาแล้ว
โอ้โหผัดกันบอด โอ้วันนี้มันวันบอดแห่งชาติแล้วไงเนี่ย
เอา อือหือ หนึ่งใบ คิดสักครู่นะครับโอ้โหคิดหนักเลย
ครับ โอ้ยแค่ในมือเท่าไหร่ครับ
3 4 5 6 7ครับผม
โอ้
อุ้ยเอาไงดีวะเนี่ยคิดตามนะครับ
โหเครียดเลย
อือหือ
กล้องมันตัดไปเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ตัด
โอเค เออคิดแป๊บ20,000ตีปุ๊บ
จังหวะนรกมาก
โอเค เบดีเวียตีใส่ ตะขาบเลยครับ
ใช่ครับ
บัสเตอร์เบดโจมตีใส่เรียกาศ
หนึ่งแผนโอเคผ่านเนาะ
ผ่านครับผม
เราจะไปไงอะแสดงดอก ท้อใจเหลือเกิน กันในมือ7ใบเซฟอีก2ใบ เกรด2กับเกรด3ค่อยไปแล้วกัน
อือหือ
23,000ครับ
โอ้โห23,000เสียง
เกมยืดเหมือนกันนะเนี่ย
เอื้อ
แต่ตาหน้าเขาจะได้ trigger ก็ได้
perfect guard ผมจึงเป็นเบดีเวียเลย
โอเค ใช่ครับใบแรกฮิว
โอ้โห
ไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิวไม่พลังงานนี้
โอ้โห เออ ภาพที่อยู่ได้
โอ้ถ้าฮิวได้มันคงน่าโอ้โหเนี่ยโอเคแอมโมตี228ครับ ขอชิว 20,000
อือหือ
โอ้โหปลา
28 แล้วครับ
ใช่ครับอันนี้1ฟอสแล้วก็1 trigger
อ๋อ
แอมโมปลาพลัง
ป้องกันนะผม
โอ้ยผ่านแล้วครับ
stand นะผม and draw
เขาน่าจะได้ทิกอะมั้งนะ
โอ้โห ride ผมนายเหนือหัวแห่งเหล่าอัศวินราชาแห่งอัศวินนักเทศผมฟอส
โอ้โหเอาพลังซะด้วย
เอาเป็น
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยนี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ก็ผมจะไปทำมั่งเลย
ให้เป็น
แต่ฟอสผมเนี่ยบวกล้านหนึ่งนะเรียบวกแค่หมื่น
บาสเตอร์เบดนะผม
อันนี้
มันกาพลังไม่เกิน 10,000ครับ
ก็กลับมา 30,000เท่าเดิมมันตี 30,000เท่าเดิม
ใช่ครับผมใช่
โอ้โหชนะเอาหมื่น
31,000 vanguard เลยครับ
31,000อันนี้30,000นี่20,000
ครับผม
โอ้โหแล้วทิกก็ไม่ออกเลยเมื่อกี้ ไม่กล้าแล้วกันครับวัดใจไปเลยเข้ามาเลย
โอเคครับผม first check ครับผม
ยุ้ย
ไม่มี trigger second check เอ้ยไม่มี trigger โอ้โห
โอ้โหมาเป็นคู่เลยไม่เช็ค critical trigger คิดพลังให้มันกันครับ
โอ้โห เอาแล้วไง
เอาละจังหวะนรกอีกแล้ว
มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
พี่ยืน 23,000
โอ้โหในมือกี่ใบครับ
4ใบ
เบดีเบียโจมตีใส่ใบซ้ายเลยครับ
โอ้โห
30,000โจมตีใส่ vanguard เลยครับ
ป้องกันด้วยกินาร่า
โอ้โห
ที่ก็พูด
อุ้ย ผ่านเธอแล้ว
โอ้ยรอดอีกแล้วแต่เอนโด ไม่มีอะไรไปบุกเขาด้วย ดิกระขาบก็หมดโอ้แม่เจ้า กันมือเท่าไหร่นะครับ
ห้าครับผม
final turn โอ้ ย เป็นเท่ไม่เท่ต้องประกาศหน่อย จุ๊บจุ๊บ The Great Attack to Vanguard 23,000ครับ
23,000คิดกันนะครับเพื่อ23,000
ไดบอสะด้วย
23,000 trigger มาเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้โหนี่ ต้องได้เมท2ใบครับ3 4 5 6 7ใบครับ
7 ใบ
เหลืออีก9หรือเปล่า
โอ้โห
กัดได้เดียวนะเดียว บัตเบดชิว5,000เนาะ
ใช่ครับผม ตัวนี้ตี28,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชิ้นหนักเลย วันตี23,000
2ที
โอ้แล้วก็ลุกขึ้นมาได้
ใช่ครับ โอ้โหถ้าเมื่อกี้ได้คิดจบเลยนะ
ชิ้นหนัก ในกองเหลือกี่ใบครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จะไปรู้ได้ไงล่ะ
เออ
ถ้าโกหกก็9ใบแล้วกันไม่ได้บอกในมือ9ใบครับ
อ๋อหมายถึงแบบกองการ์ดมีกี่ใบครับ
อ๋อนับเด็กเหรอ
ตอนนี้ ครับผม
โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9
โอ้
19กับ9ใบ
โหวัน60 50 40เลยเฮ้ย60 40
เชื่อมั่นไงจินตนาการดูเพื่อฮิวติ๊กเกอร์
โอ้โห 2 2 3ป้องกันด้วยผมแล้วก็
ตอนนี้ได้เดียว ถ้าอีกหมื่นจะเป็น2ไลท์
ได้เดียวผม
นี
โอ้โห
่
เฮ้ยเฮ้ย
โน trigger แล้ว vanguard ครับจบกันไปหนึ่ง
โอ้ โดน damage trigger check ครับผมโอ้โห
โอเค
ตายครับโอ้โห
โอ้โห ก็จบไปแล้วครับกับการเล่นกับน้องเฟิร์สที่โรงเรียนอัสสัมชัญนะโหตึงเหมือนกันเนี่ยเขาจะมือทีได้นะ
ครับผม
ครับผมโอเคครับขอให้น้องเฟิร์สฝากช่องทาง YouTube หรืออะไรไหนก็ได้ครับ
อ๋อก็ช่องทาง YouTube ก็สภาวะสู่เฟิร์สเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ครับ ผมก็ติดตามช่องน้องอยู่เหมือนกันครับเราแลกกันติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องเยอะๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปไปออกของช่องน้องเขาด้วยทุกคนนี่ก็เป็นแบบคนละครึ่งครึ่งนี่ไงโอเค
โอเค
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝาก อะไรนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแฟรงค์จอมมารนะครับแล้วก็ไปตามช่องน้องเฟิร์สได้ที่ช่อง Power Suit First นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายน้องเฟิร์สสวัสดีครับ
สวัสดีครับ